แบบเสนอขอรับการพิจารณาเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติ คุรุชนคนคุณธรรม ของนางสาว Siriya Bussaba ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านหนองปรือ
คุณธรรมข้อที่ 1 พอเพียง ข้าพเจ้าใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประหยัดและอดออมเงินไว้ใช้ยามจำเป็น โดยการออมเงินกับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจังหวัดชลบุรี ข้าพเจ้ามีการส่งเสริมและปลูกฝังนิสัยการประหยัดอดออมใช้ชีวิตแบบพอเพียง ให้กับนักเรียนโดยการจัดกิจกรรมและโครงการของโรงเรียน เช่น โครงการธนาคารขยะ 2. กิจกรรมเศรษฐีน้อย และ 3. กิจกรรม 1 ห้องเรียน 1 ผลิตภัณฑ์ ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่ละเว้นจากอบายมุขและสิ่งเสพติดทุกชนิด ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ส่งผลให้ได้รับเกียรติบัตรครูดีไม่มีอบายมุขและครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน
ข้าพเจ้าใช้ทรัพยากรส่วนรวมอย่างประหยัด ส่งเสริมให้นักเรียนดูแลวัสดุส่วนรวม และใช้น้ำไฟอย่างประหยัดปิดเมื่อไม่ใช้แล้ว ข้าพเจ้ามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ร่วมงานกับบุคลากร ทั้งในระดับสถานศึกษา เขตพื้นที่การศึกษา ตลอดจนหน่วยงานภาครัฐและเอกชน
มีการช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนร่วมงาน และด้านสังคมต่างๆ เช่น การบริจาคสิ่งของ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบ พัฒนาตนเอง พัฒนาวิชาชีพ เป็นผู้นำผู้ตามที่ดี เป็นที่ยอมรับของผู้บริหารสถานศึกษาและเพื่อนร่วมงาน ทำให้ได้รับรางวัลระดับทองครูดีศรีชล 3 รางวัลชมเชยการประกวดการถอดบทเรียน Best Practice และเกียรติบัตรรางวัลเป็นผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น คุณธรรมข้อที่ 2 กตัญญู พาท่านไปพักผ่อนตามสถานที่ต่างๆ และการตอบแทนตามกำลังอย่างเต็มที่เสมอมา ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้าพเจ้ามีการปฏิบัติงานอย่างเต็มที่ในการพัฒนาการศึกษาร่วมกับผู้บริหาร ครู และนักเรียน ด้วยการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เช่น วันไหว้ครู กิจกรรมสภานักเรียน บำเพ็ญประโยชน์ ที่แสดงออกถึงความกตัญญูและรักองค์กร ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักการแยกขยะ และนำวัสดุเหลือใช้มาประดิษฐ์เป็นของใช้ต่างๆ มีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้รู้รักสิ่งแวดล้อม ปลูกฝังให้นักเรียนใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก คุณธรรมข้อที่ 3 ซื่อสัตย์สุจริต การรักษาคำพูดต่อตนเองและสาธารณะ เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นในการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้ามีการศึกษาข้อมูลอย่างแท้จริง มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นจริง ผ่านเว็บไซต์ Facebook ของโรงเรียน และมีการแจ้งข้อมูลทางกลุ่มไลน์และวารสารประชาสัมพันธ์ ปฏิบัติตนโดยคำนึงถึงความถูกต้อง ไม่เอื้อประโยชน์ต่อตนเอง รักษาคำพูดที่ให้ไว้ต่อผู้อื่น เคารพสิทธิและเสรีภาพและความคิดเห็นของผู้อื่น รักษาผลประโยชน์ของทางราชการและของส่วนรวม ปฏิบัติงานต่อผู้รับบริการอย่างเท่าเทียมกัน มีการมอบสิ่งของต่างๆ ให้นักเรียนทุกคน โดยไม่เอื้อประโยชน์ต่อญาติพี่น้องหรือผู้ใกล้ชิดคุ้นเคย
คุณธรรมข้อที่ 4 ความรับผิดชอบ ข้าพเจ้าแต่งกายถูกต้องตามระเบียบ
รับผิดชอบต่องานการสอนอย่างครบถ้วน และงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าเป็นแบบอย่างที่ดีในการละเว้นจากอบายมุขและการปฏิบัติการสอนทำให้ได้รับเกียรติบัตรรางวัลที่ภาคภูมิใจ
ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตรงต่อเวลาในการปฏิบัติงาน ลงเวลาไม่เกิน 7:30 น.ข้าพเจ้ามีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ นำความรู้จากการประชุม อบรม สัมมนา นำสู่การปฏิบัติจริง ผ่านการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้สร้างนวัตกรรมในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน เรื่อง ลดขยะ สร้างคุณค่าจากถุงนมหรือกล่องนม ด้วยการเรียนรู้แบบสเต็มศึกษา
ผลจากการใช้นวัตกรรม นักเรียนดำเนินกิจกรรมอย่างเป็นขั้นตอน ขยายผลประชาสัมพันธ์ให้ชุมชนผู้ปกครองและนักเรียนทุกคน ช่วยกันลดขยะ สร้างคุณค่าจากถุงนม หรือกล่องนมด้วยการเรียนรู้แบบสเต็มศึกษา อีกทั้งมีการสร้างรายได้เสริมระหว่างเรียน
คุณธรรมข้อที่ 5 อุดมการณ์คุณธรรม
ข้าพเจ้าปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมายและงานอื่น ๆ อย่างเต็มความสามารถ ด้วยความวิริยะอุตสาหะ ให้ความช่วยเหลือปรึกษาแนะนำการปฏิบัติตนปฏิบัติงาน เป็นแบบอย่างให้กับผู้อื่น มีจิตสาธารณะช่วยเหลืองานขององค์กร ชุมชน อีกทั้งมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน ทำให้ปฏิบัติงานต่าง ๆ ได้สำเร็จ และเป็นที่ยอมรับของคนรอบข้างอีกด้วย